ต้นยูคาข่อยบอกตรงเลย ตอนนี้ข่อยฮ้อง 30,000 ต่อไปข่อยฮ้อง 30,000 11
<laughs>
เขาไม่ได้เต้าลงแน่
ไอ้โดโซสวัสดีครับ ทีมงานโดโซแคนดงสวัสดีครับไอ้
เซเว่นก่อน
<laughs> ว่า
บอกคอนเทนต์
คอนเทนต์เขาซาว่าเจ้าเป็นลูกพ่อเสงอีหลีติ
ใส่
ช่องหมูหันว่าโดโซลูกพ่อเสงว่าซั่น
เพิ่นให้ 500 ว่าหั่น
<laughs>
ขายควายตัวหนึ่งเนาะ
ครับผมไอ้โดโซได้ควายเผือกมานะครับ
มาบัดนี้มามามาเด้อพี่น้องเด้อ มามามาเบิ่งนี่ คันควายตัวนี้ส้นลูกส้นหลานข่อยซื้อขึ้น นี่ นี่ครับ
สุดยอดนะครับ มา คลิปแสนวิวเฮาถ่ายไอ้โดโซอยู่นี่ล่ะ ควายตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ควายเผือก ราคาฮ้องได้อ้าย
30,000 1500
30,000 1500
หูภาษา เอาก็ฮ้องอันอยากขายตอนนั้น
ทีมงาน
ลูกบ้านๆเด้อครับ บ่แม่นลูกหยังเด้อครับ ลูกบ้านๆ อย่าไปว่าลูกนั่นลูกนี่ มันสิเสียของเพิ่น
<laughs>
เฮาว่าลูกบ้านๆเอา นี่ครับ
ค่อยพัฒนาต่อเนาะอ้ายเนาะ
ครับ โอ้ย ซื้อไปให้ลูกให้หลาน ให้ฮู้จักว่าควายดอนเด้อนี่ ฮะ ก็แล้วแต่สิเว้า
เดี๋ยวผมถาม สีมันจังสีเองแม่นบ่
สีนี่นี่ครับ เบิ่งแต่หัวมัน
อ๋อ
มันไปนอนไอ้หยังไอ้ เว้าอยู่อันโบกเก่าไหม แล้วมันเป็นสีนี่
อ๋อ ควายไหนมางามแต่นะ
มันก็งามตามหน้าตามันแหละครับ เบิ่งแต่คนซื้อ
คือ
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ควายงามคือผู้จับแต่
ครับ นี่ครับ มันสิเป็นสีนี่เด้อ อันบางคนตื่น
ครับผม
โอ้ย ขันตาขาวซื้อเลยเด้อ
ไหน โอ้ย มัน
เออ มันตาดำไหม
เดี๋ยว ถ้าเบิ่งอีกจักหามือครับ
เนี่ย
ทีมงานโดโซแคนดงนะครับ ควายดอน
มาพี่ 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 นี่ นี่
เบิ่ง เบิ่ง เขากระดอน
อย่าไปย่างไก่งัว มันสิเตะ นี่มาบายนี่ เบิ่งนี่
โอ้ย ตาดูกระดอนเนาะ
ควายดอน มันสิดีดัง มันแม่นงัว
ลูกบ่เสียงเหรอ เออ ลูกบ่เสียง
เออ บายล่ะ เออ อันนี้ก็ให้แม่ซื้อให้เด้อ
ลูกบ่เสียงคือบอกลูกบ่เสียง
เอากัน
ยังวะ
เอ้ย มันมักบ่ล่ะ มักบ่บายได้นี่ ไอ้ยี่บ่มีเงินมาสนามดอก พูดเอา
เอา
อันฝากได้เด้อครับ 30,000 1500 ครับ
ครับ ครับผม
083 736 2329 โดโซแคนดงครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดอีหยังก็ซ่างให้
ช่องนายฮ้อย 48 ได้
48 เด้อ
ครับผม
48 นายฮ้อย
ครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ ส่วนเอฟซีนะหลายนะครับ ขอบคุณนายโดโซหลายๆ
ครับ ตอนนี้กำลังสิฝึกให้มันจับมือได้
ครับ
เดี๋ยวมันบ่ทันได้